คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นน้องนักเรียนเนี่ยฉีดวัคซีนและหลังจากฉีดเสร็จนะครับก็ดูอาการ สามสิบ นาทีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ออกมาที่ร้านค้าขายลูกชิ้นปรากฏว่าน้องคนนี้วูบฮะไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
เอาเอาเป็นไรอะลูก เป็นไรอ่ะ พ่อ ตาเร็วเด็กน้อยมันเป็นลมโอ้ยหนูหนูหนู ตาอย่าดึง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 เนาะตาอย่าดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหคุณผู้ชมฮะน่ากลัวมากนะครับตอนที่เธอล้มเนี่ยคุณดูสิ
ค่ะ
หน้าคว่ำลงไปกระแทกพื้นถนนอย่างแรงนะได้ยินเสียงศีรษะกระแทกไหมฮะ
อืม
เนี่ยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะที่ร้านขายลูกชิ้นนะครับทำให้ทั้งแม่ค้าขายลูกชิ้นแล้วก็สามีรวมถึงคนแถวนั้นน่ะต้องรีบมาดูอาการของน้องเนี่ยตอนหน้าคว่ำลงไปอะคุณคือกระแทกเต็มๆเลยนะฮะคลิปนี้นะครับมีคนใช้ TikTok เนี่ยโพสต์เอาไว้แล้วก็ระบุข้อความไว้แบบนี้น้องแถวบ้านเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาแล้วมาซื้อลูกชิ้นนั่งอยู่ดีๆเป็นลมไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วเขาบอกมาแบบนี้บอกว่าน้องได้สติแล้วก็ค่อยๆลุกนั่งได้นะครับตอนนี้ยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าน้องเป็นลมเกิดจากอะไรหรือจะเกี่ยวกับวัคซีนหรือไม่แต่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน้องไปฉีดวัคซีนมาหรือเปล่านะเห็นว่าไปฉีดวัคซีนกันมาเป็นเด็กนักเรียนด้วยแล้วก็วูบเป็นลมนะอยากให้ทางแพทย์เนี่ยได้มีการดูแลอาการของน้องให้ดีๆแล้วก็สืบสวนว่าเกิดจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่ง หนุ่มอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาอันนี้ไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าสูตรไข้
พอฉีดเข็มสองมาวันนี้
กลับถึงบ้านครับ
ไข่แตกอีหลีคือเขาว่าอีหลีว่าโอ้
มีไข้ปวดหัวหนัก สุดท้ายเสียชีวิต
อ๋อไม่ไหว
คุณดูเนี่ยเสียงที่ผู้ชายคนนี้
หนาวสั่น
ค่ะ
ได้มีการพูดระบายถึงอาการของเขาไว้
ขนาดอุณหภูมิสามสิบสามสามสิบสี่องศายังหนาวเลย
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะฮะ
ตายแน่ๆเลย โอ้ย พอฉีดเข็มสองมาวันนี้ ไข่แตกอีหลีคือเขาว่าอีหลีว่าโอ้ อ๋อไม่ไหว หนาวสั่นขนาดอุณหภูมิสามสิบสาม สามสิบสี่องศายังหนาวเลย ตายแน่ๆเลย พอทำก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่กินข้าวนอนไม่ไหวแล้ว โอ้ย อ๋อพระเจ้า เข็มสองเข็มสอง รักหนูนะลูก รักคุณแม่นะคะ เออนอนกันเลยปะนี่ หาเสียฟันในเหล็ก
โอ้โหคุณคิดดูว่าผู้ชายคนนี้ก็คงไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตนะ
พอฉีดเข็มสองมาวันนี้
ค่ะ
มันเหมือนเป็นการสั่งเสียเลยนะฮะรักลูกนะรักแม่
ไข่แตกพี่ก็ไหวโย
และคลิปบันทึกเสียงเนี่ย
อ๋อ
ส่งไปให้ใครฟังรู้ไหมฮะให้ผู้เป็นแม่ฟัง
ไม่ไหว หนาว
อืม
และคิดดูว่าแม่ได้ฟังแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับ
สั่นขนาดอุณหภูมิสามสิบสามสามสิบสี่องศายังหนาวเลย
นี่เป็นคลิปบันทึกเสียงของนายสุพจน์ประสานเชื้ออายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ตายแน่ๆเลย พอทำก๋วยเตี๋ยวเลยกินข้าวนอนไม่ไหว
ที่บอกถึงอาการที่รู้สึกว่า มันไม่สบายตัวมันเจ็บป่วยนะฮะหลังจากไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าเข็มที่สอง
อ๋อ อ๋อพระเจ้า
แล้วกลับมีอาการแบบนี้คือไข้ขึ้นสูงปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะครับอุณหภูมิภายนอกเนี่ยสามสิบสาม
เข็มสองเข็มสอง รักหนูนะลูก รักแม่นะคะ
สามสิบสี่แต่ทำไมตัวเองถึงรู้สึกหนาวสั่นนะฮะแล้วก็ปวดหัวอย่างหนักนะครับโดยผู้เป็นแม่เนี่ยก็ไม่ทราบเลยว่านี่จะเป็นเสียงสุดท้ายที่ได้ยินจากคนที่เป็นลูกนะครับ
เออนอนเลยวันนี้ จะฟันเด็ก
ผู้สื่อข่าวของเราได้ตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบกันยายนนะครับโดยนายสุพจน์ผู้เสียชีวิตเนี่ยได้เข้ารับการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองพลวงที่ตำบลหนองบัวสะอาดอำเภอบัวใหญ่นะครับฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สอง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ฉีดซิโนแวคไปเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมก็เป็นลักษณะของการฉีดไข้แล้วครับหลังจากฉีดเข็มสองแล้วนะฮะนายสุพจน์มีอาการป่วยไข้ขึ้นสูงหนาวสั่นอาเจียนแล้วก็บันทึกเสียงในคลิปไว้เมื่อกี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
จนวันที่สี่ตุลาคมนะครับได้โทรศัพท์มาหาผู้เป็นแม่ก็คือนางณัฐฐานาโวเล่าอาการให้แม่ฟังอีกนะฮะแม่เนี่ยก็บันทึกเสียงอันนี้ไว้โดยนายสุพจน์เนี่ย บอกกับแม่บอกว่าโอ้โหนอนตะเกียกตะกายอยู่ที่เถียงนาใกล้บ้านแล้วพอแม่ไปเห็นนะมีอาการน้ำลายฟูมปากแขนขาอ่อนแรงอาเจียนไข้ขึ้นสูงรวมทั้งพร่ำบ่นอย่างเดียวเลยปวดหัวปวดหัวปวดหนักมากนะครับขณะนั้นเริ่มไม่ได้สติแล้วแม่และญาติจึงพานำตัวส่งโรงพยาบาลบัวใหญ่นะฮะคุณหมอเอ็กซเรย์พบว่ามีอาการเส้นเลือดในสมองแตกครับ
นั่นแหละ
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นายสุพจน์เป็นคนแข็งแรงนะคุณนะ
ก็บอกว่าเออเดี๋ยวแม่ผมกินข้าวก่อนนะนอนหลับ
ค่ะ
ไม่มีโรคประจำตัว
ก่อนนะนอนเล่นก่อนนะตามภาษาเรานั่นแหละ
และทางโรงพยาบาลบัวใหญ่ได้ทำการรักษาอยู่
แล้วแม่ก็ไม่ได้ติดต่อกับลูกอีกเลยลูกก็ไม่ได้ติดต่อกับแม่อีกเลยคือเป็นคลิปสุดท้าย
สามถึงสี่วันนะครับ ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาฮะ
คลิปสุดท้ายที่แม่เห็น แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวแม่ผมกินข้าวก่อนนะนอนหลับก่อนนะนอนเล่นก่อนนะตามภาษาเรานั่นแหละ แล้วแม่ก็ไม่ได้ติดต่อกับลูกอีกเลยลูกก็ไม่ได้ติดต่อกับแม่อีกเลยคือเป็นคลิปสุดท้าย คลิปสุดท้ายที่แม่เห็น เวลาแม่มาแล้วมันก็ไม่ไปหาเขาโรงพยาบาลเขาบอกว่ามี ตอบสนองแล้ว คุยกันบ่รู้เรื่องแล้ว แม่ว่าลูกแม่ต้องแพ้วัคซีนแน่นอนเพราะว่าเขาเพิ่งฉีดมา ป้าอยากถามคือกันว่า เป็นอย่างต้องฉีดไข้คือพอหาแนวดีๆมาฉีดให้ คนไทยแน่ รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นจังไดคือให้ฉีด
ล่าสุดวันนี้นะทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้นะครับจากทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานายแพทย์นรินทร์รัตน์พิชยคามินนะครับก็ระบุว่ากำลังให้สาธารณสุขอำเภอเนี่ยรวมทั้งโรงพยาบาลบัวใหญ่นะครับสอบสวนหาข้อเท็จจริงอยู่จะใช้เวลาในการพิสูจน์เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ถึงจะรู้ผลคือวันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยจะลงพื้นที่นะไปที่งานแล้วก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ขณะเดียวกันตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะหากกรณีเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนไม่เกินสาม
ค่ะ
สัปดาห์ให้ถือว่าเข้าข่ายได้รับการเยียวยาจากสปสช.โดยไม่ต้องรอผลการพิสูจน์ว่ามาจากผลข้างเคียงของวัคซีนนะฮะดังนั้นทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาก็ได้ส่งเรื่องไปยังกระทรวงสาธารณสุขและก็สปสช.แล้วคาดว่าในเคสนี้ในกรณีนี้จะได้รับเงินเยียวยาภายในสัปดาห์นี้จำนวน สี่แสน บาทแล้วก็จะนำไปมอบให้กับญาติของผู้เสียชีวิตต่อไปนะครับระหว่างนี้ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอและสาธารณสุขจังหวัดนั้นเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจกับญาติผู้เสียชีวิตแล้วนะครับแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ค่ะ